อืมสวัสดีครับ ตอนนี้
กำลัง
ซันมาที่ ภูทับเบิก เห็นเปล่ามีทะเลหมอกในเมืองไทยด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้กี่โมงบอก
ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
อากาศเย็นมาก
ตอนนี้อากาศดีมากอะเริ่มหนาวแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะหนาวขนาดนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูที่ ทะเลหมอกนะครับ เราก็สวยมากที่เนี่ย มีไร่อ่า เอ่อภาษาไทย กะหล่ำปี นี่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  เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่หมอกหมอก เต็มเลยอ่ะ So beautiful. It's here ภูทับเบิก at uh เพชรบูรณ์ Yeah, it's very very nice. I like it. เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนะ จะถ่ายตอนเช้าให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า สวยแค่ไหน แต่ตอนเนี้ยผมจะบอกว่าผมอ้วนมาก มาต่างจังหวัดสามสี่วันนะ กินกินกินนอนอย่างเดียวไม่ได้ไปฟิตเนสเลยครับ ไงก็เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย